สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Advanced พดส7นะครับ ก็คือจะเป็นเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ที่ทางโปรแกรมเนี่ยมีสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้ ชาวจัดเก็บทุกท่านนะครับ ได้ใช้งานกัน ในพดส7เนี่ย มันจะมีเครื่องมือหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เป็นตัวสีน้ำเงิน ก็คือตัวนี้นะครับ แทรกอยู่ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราใช้ในการอธิบายไม่ว่าจะอธิบายชาวจัดเก็บด้วยกัน หรือว่าจะเป็นอธิบายประชาชนก็ตามนะครับ ข้อมูลพวกนี้จะเป็นข้อมูลที่ มีประโยชน์มาก ๆ นะครับ แล้วซึ่งหลายท่านเนี่ยยังไม่รู้นะฮะ ข้อมูลที่มันเป็น ตัวสีน้ำเงินพวกนี้ มันจะมีอยู่ในเฉพาะ ในระบบเท่านั้นนะครับ ถ้าเราลอง พิมพ์หรือว่าลอง Export เป็น PDF อย่างนี้นะครับ สังเกตว่า มันจะหายไปนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ตึกแถว 4 ชั้น ถ้ากลับมาดูในระบบตึกแถว 4 ชั้น จะเขียนว่าวงเล็บตึกด้วยนะครับ เราจะได้รู้ นี่ผมจะอธิบายแต่ละตัวนะครับ เริ่มที่พดส7ก่อน จริงๆเนี่ยในพดส3พดส4นะครับพดส8ตัวนี้ก็จะมี ที่เราแทรกไว้ให้นะครับ แต่ว่าในพดส7เนี่ยจะมีมากสุดเพราะว่ามันซับซ้อนที่สุดเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากพดส7แล้วก็ จะไปที่ตรงนี้ก่อน แสดงคำอธิบายในเซลล์ ตอนนี้จะติ๊กว่าเป็นแสดงนะครับ แต่ถ้าเราติ๊กออกนะครับ มันจะหายไป แต่ว่าจะยังมีข้างหลังอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะลองเปิดมาก่อนแล้วก็อธิบายทีละตัว สำหรับในพดส7เนี่ย ข้างบนนะครับ เวลาที่เราเลือกประเภทของเจ้าของทรัพย์สินมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบุคคลรัฐบาล เอกชนหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า จะมีคำถามหลายๆคำถามที่ถามว่าทำไมค่าภาษีไม่ขึ้น ทำไมค่าภาษีเป็นศูนย์นะครับ เคสที่ถามมาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเจอว่าตรงวงเล็บตัวนี้เป็นรัฐบาล อย่างเช่นโรงเรียนเอกชน ถามว่าโรงเรียนเอกชนทำไมถึงไม่มีค่าภาษี พอเรากลับมาตรวจสอบจริงๆแล้วเนี่ยเป็นรัฐบาลนะครับ เลือกรัฐบาลก็คือเลือกผิดจริงๆ มันต้องเป็นนิติบุคคลนะครับ โรงเรียนเอกชน ทีนี้จะไปดูที่ตัวต่อไปนะครับ ที่เป็นตัวช่วย ในแบบฟอร์มพดส7หรือว่าพดสอื่นๆนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวแว่นขยายที่อยู่ ในคอลัมน์แรกนะครับ ก็คือ เวลาเรากดเนี่ย มันจะไปที่แปลงที่ดินนั้นๆเลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ เป็นโฉนด 1112 ตัวนี้เป็นโฉนด 4658 นะครับพอเวลากดไปปุ๊บ มันจะเข้าไปที่รายละเอียดของแปลงที่ดินเลยนะครับ เราไม่ต้องไปค้นหาเอง ตัวนี้ก็ทำให้สะดวกมาก แล้วเวลาเราเข้ามาหน้านี้นะครับ เราจะกลับไปที่บลส7ทำยังไง ก็กดตัวนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้ ที่ชื่อของคน ของเจ้าของทรัพย์สินนะครับ กลับไปดูพดส7เห็นไหมครับ ก็มันจะโยงกลับมาที่เดิม นะครับ ต่อไปก็คือมันจะมี แว่นขยายอยู่ในส่วนของที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอีก เวลาเรากดแล้วเกิดอะไรขึ้น ผมจะกดไปที่โรงบ่มยางนะครับ ตัวนี้ กดไปมันก็จะคือรายละเอียดของสิ่งปลูกสร้างนั่นเอง นะครับ ถ้าเราอยากจะแก้ไข สิ่งปลูกสร้างทำไง ตัวนี้ก็จัดการข้อมูล แล้วก็มาแก้ไขได้ ก็ตัวนี้ลงบ่มยางนะครับ ลงบ่มใบชาที่ผมกดเข้ามา ทีนี้เราลองกลับไปดูตัวอื่นบ้าง ต่อไปประเภทสิ่งปลูกสร้างมีวงเล็บคำว่าตึกมา ไอตัวคำว่าตึกเนี่ยก็คือลักษณะ นะครับ การใช้ประโยชน์ที่เราเลือกมานั่นแหละ ก็คือลักษณะตรงนี้ มีหลายคำถาม ถามว่า ทำไม ค่าเสื่อมไม่ขึ้นนะครับ อันนี้มีถามกันเข้ามา ค่าเสื่อมไม่ขึ้น ถ้าค่าเสื่อมไม่ขึ้นเนี่ย จริงๆค่าเสื่อมเราคิดจากลักษณะสิ่งปลูกสร้างก่อนว่าเป็นตึก เป็นไม้ เป็นครึ่งตึกครึ่งไม้ ถ้าเราเจอวงเล็บตรงนี้ว่าเป็น NA เรามาดูตรงนี้ได้เลยครับ ค่าเสื่อมเนี่ยเป็น0 บาทแน่นอน 100% เพราะว่าโปรแกรมเนี่ยไม่รู้จะคิดยังไงนะครับ เราก็ดูตัวนี้ เราก็ เลือกมันซะนะครับ คลิกเข้าไปเลือกมันให้ถูกต้องนะครับ ต่อมาเนี่ย ตรงขนาดพื้นที่สิ่งปลูกสร้าง ตัวนี้ เรามีวงเล็บให้ด้วยว่าพื้นที่สิ่งปลูกสร้างเนี่ย เป็นอะไร เราเลือกเป็นอะไร บางท่านเลือกถูก บางท่านเลือกผิดนะครับ แต่ว่าเราสามารถเช็คย้อนหลังได้ เราคิดเป็นสัดส่วนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นสัดส่วน 20 ร้อยละ 20 ของอะไรนะครับ ก็จะเป็นของ ตัวนี้ เป็นพื้นที่ของการใช้ประโยชน์นะครับ นั่นหมายความว่า ขนาดพื้นที่สิ่งปลูกสร้างตัวนี้ร้อยละ 20 ของ การใช้ประโยชน์ในแปลงที่ดินตัวนี้นะครับ คำนวณเป็นตารางวาได้เท่านี้ ทีนี้ต่อไปก็จะมีบอกอีกว่าค่าเสื่อมเนี่ยเราคิดเป็นร้อยละ เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้บอกว่าค่าเสื่อมทั้งหมดคิดเป็นร้อยละ1ก็ไปดูจากอายุปีแล้วก็เป็นตึกเป็นไม้เป็นครึ่งตึกครึ่งไม้นะครับ อันนี้ก็คือสามารถเช็คย้อนหลังได้ว่าโปรแกรมคิดถูกหรือเปล่านะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะมีบอกอีกด้วยว่า ตรงรวมราคาประเมินที่ดินและสิ่งปลูกสร้างตัวเนี้ย ก่อนที่มันจะได้5ล้านเนี่ยฮะ ทั้งหมดเนี่ย มันได้เท่าไหร่นั่นหมายความว่าไอ้ยอดตัวนี้เป็นยอดที่3ล้าน5ก็คือราคาประเมินของสิ่งปลูกสร้างหลังหักค่าเสื่อมเนี่ยถ้ามาบวกกับราคาประเมินของแปลงที่ดินเนี่ยจะได้ทั้งหมด11ล้านกว่านะแต่ว่า เรามีการคิด สัดส่วน นะครับคิดสัดส่วนเป็นร้อยละ20ตัวนี้ร้อยละ20นั่นหมายความว่า ราคาสิ่งปลูกสร้างตัวนี้3ล้านกว่าจะไปบวกกับ 20% ของราคา ประเมินของที่ดินตัวนี้นะครับก็จะได้มาเท่ากับว่า5ล้านกว่าตัวนี้ นะครับ ต่อไป ในการอธิบายเนี่ย สิ่งที่สำคัญแล้วก็ละเอียดนะครับอยากให้ดูที่คอลัมน์สุดท้าย คอลัมน์สุดท้ายเนี่ยจะมีการอธิบายอย่างละเอียดเลยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ เวลาเราอยากรู้บรรทัดไหน เราอยากรู้ก็เอาเมาส์ไปชี้ที่ข้างหลังสุด ตัวนี้นะครับ ทีนี้ก็จะบอกเลยว่าเป็นโฉนดนะใช้เองบุคคลอยู่อาศัยแล้วก็ในส่วนของการอธิบายด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอธิบายของสิ่งปลูกสร้างเป็นบ้านเลขที่เท่าไหร่บ้านหลังหลักหรือเปล่านะครับแล้วก็เป็น ข้อมูลอื่นๆนั่นแหละครับที่บางทีก็อาจจะมีอยู่ในเซลล์อยู่แล้วนะครับ ก็จะมีการอธิบายอย่างละเอียดนะครับถ้าอยากรู้ข้อมูลนะครับก็ดูตัวนี้ได้ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายนะครับของพดส7เนี่ยจะเป็นการรวม มีหลายคำถามถามว่าทำไมในส่วนข้างบนเนี่ยครับ คอลัมน์สุดท้ายที่เป็นราคาภาษีตัวนี้ ทำไมบางครั้งรวมกันแล้ว <coughs> ไม่ได้เท่ากับ ข้างล่างที่รวมกันในช่องสุดท้ายนะครับ คำตอบของตัวนี้ก็คือว่า ในพดส7เนี่ย จะมีการ คำนวณอัตราภาษี ในปกตินะครับที่กฎหมายกำหนด พอคำนวณเสร็จแล้วทั้งหมดเนี่ย จริงๆแล้วบางครั้งเนี่ยมันมีการเอามาคิดที่ซับซ้อนมากขึ้นนะครับคำว่าซับซ้อนมากขึ้นคืออะไร อย่างเช่นยกเว้นเป็นกรณีพิเศษอย่างเช่นเกษตรยกเว้น3ปีอะไรอย่างนี้นะครับ มีการคิดขั้นบันไดคำว่าขั้นบันไดก็คืออัตราภาษีก้าวหน้านะครับตัวนี้ ที่ผมยกตัวอย่างมามันเป็น50 0ถึง50ล้านทั้งหมดแต่กรณีถ้ามีอย่างเช่นนะครับมีการ รวมราคาประเมินมาแล้วเกิน50ล้าน มี75ถึง100ล้านมีอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นขั้นบันไดมันจะมีการคิดให้ตรงนี้หลายท่านอาจจะเคยเห็น นะครับก็คือผมจะสรุปว่า เป็นไปได้ที่ในด้านบนที่เป็นพื้นหลังสีขาว กับด้านล่างที่เป็นพื้นหลังสีเทาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันแต่ว่าเราไม่ต้องกังวลเราอธิบายประชาชนได้ว่า ในส่วนของการรวมด้านล่างเนี่ยนะครับมันมีการคิดในกรณีพิเศษหลายๆกรณีนะครับก็จะมีอีก มีการเอาโฉนดมารวมกันบ้างในกรณีสิ่งปลูกสร้างคล่อมแปลงหรือว่าเป็นแปลงที่ดินที่ติดกันนะครับมันก็จะพิเศษออกไปแต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญที่สุดนะครับตอนนี้ ก็คือที่รวมด้านล่างแล้วก็ยอดภาษีตรงนี้นะครับ ด้านบนเราใช้ในการอธิบายมากกว่า ครับสำหรับพดส7เนี่ยก็จะเจอคำถามอย่างนี้แล้วก็ผมขออธิบายเทคนิคในการอ่านพดส7อย่างนี้นะครับ ส่วนพดสอื่นๆล่ะพดส3ก็เหมือนกันไอตัวแว่นขยาย ตัวนี้จะมีเฉพาะแว่นขยายนะครับ เพราะว่า ในส่วนใหญ่พดส3เนี่ยอธิบายไว้ดีอยู่แล้วนะครับ มีช่องอธิบายดีอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้แทรกเข้าไปในเซลล์ให้นะครับ เวลาจะดูนะครับ ก็ คลิกก็เหมือนกัน มันจะไปที่แปลงที่ดินนั้นๆ แล้วก็ถ้าคลิกที่แว่นขยายตัวนี้ก็จะไปที่สิ่งปลูกสร้าง เรามาดูพดส4กับพดส7กันบ้างที่เป็นคอนโดนะครับ ตัวคอนโดเนี่ย หลาย ๆ ที่อาจจะไม่มีนะครับ แต่ที่ที่มีก็ ถ้าเราคลิกเข้าไปตรงนี้ แว่นขยาย คลิกเข้าไปเนี่ยมันจะไปถึง ข้อมูลคอนโดเลยนะครับ ผมจะลองคลิกเข้าไป มันก็จะมาที่เหนื่อยจังเลยคอนโดมิเนียมของผมนะครับ แล้วก็มีข้อมูล ของคอนโดนี้มีห้องชุด นะครับ เหมือนกันครับ ถ้าเราคลิกไปที่แว่นขยายที่เป็นเลขห้องล่ะ คลิกปุ๊บ ตัวนี้ มันก็จะเปิด หน้าต่างนะครับที่เป็น ข้อมูลของห้องชุดนั้นๆเนี่ยผมคลิกมาที่ 11/1 มันก็จะมา เลย เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลได้อย่างรวดเร็วนะครับ หลังจากแก้ไขข้อมูลเสร็จก็สามารถเข้ามา refresh พดสดูได้เลยนะครับ สำหรับเทคนิค เหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นเทคนิคที่ทำให้ท่านเนี่ยได้ทำงานได้รวดเร็วขึ้น แล้วก็สามารถอธิบายประชาชน สามารถอธิบายเพื่อนร่วมงานได้นะครับ วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ